เปิดตัวไปแล้วนะครับกับ Nintendo Switch 2 แบบทั่วโลก ทีนี้กลับมาคุยกันเรื่องภาพของ Nintendo Switch 2 กัน เฮ้ย ทำไมภาพมันไม่ชัดเลยวะ
พี่เลเกอร์ ลูกค้าเอาของมาส่งแล้ว
เฮ้ย อย่าโยนเอ้ย เมื่อกี้เพื่อนๆคิดว่าโยนมาแบบนี้ต้องโดนหน้าผมแน่ๆใช่ไหมล่ะ ถูกต้องแล้วครับ โดนแน่ๆ แต่ว่าที่โดนก็คือ Video Capture Card โฟร์ เค เอ็กซ์ Video Capture Device Elgato โฟร์ เค เอ็กซ์ Capture Card ระดับ High End ของทาง Elgato Capture Card โฟร์ เค แบบโคตรชัด เชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง Pass Through รองรับระดับความชัดถึง สี่ เค ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ in และ out พร้อมด้วยพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับ Audio แถมยังมีซอฟต์แวร์ Utility เฉพาะตัวของ Elgato ด้วย ปรับแต่งความชัดและความละเอียดของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ได้ในราคา สิบ แบงค์เทามีทอน พี ซี Mac Apple Android แน่นอนรวมถึงเครื่องเกม พี เอส ห้า Xbox แล้วก็ Nintendo Switch 2 ด้วย เชื่อมต่อแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ภาพแบบ สี่ เค live stream อัดคลิป ทำพอดแคสต์ หรือใช้อัดหน้าจอเกม หน้าจอมือถือ หรือแม้กระทั่ง iPad ทำได้หมด เสียบปุ๊บ ขึ้นปั๊บ เสียบปุ๊บ ขึ้นปั๊บ วิธีใช้ง่ายๆของผมนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับโปรแกรม โอ บี เอส ที่เป็นโปรแกรมสำหรับสตรีมมิ่งแล้วก็อัดหน้าจอแบบฟรีๆ ตัวกล่องมาพร้อมกับสาย ยู เอส บี ซี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ คือจัดเต็มมากๆนะครับ ใช้ได้มากสูงสุด แปด เค เลยทีเดียว บอกตามตรงนะครับ ตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลย ไม่ว่าจะเป็น device เครื่องไหน หรือว่าใช้งานอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมด ข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับ จะอยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนะครับ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ สุดท้ายนี้ครับ ขอขอบคุณ Elgato มากๆนะครับ บอกตามตรงครับสินค้า Elgato ผมใช้มานานมากแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Capture Card Stream Deck หรือแม้กระทั่งไฟนะครับที่ใช้ส่องหน้าผมก็ Elgato หมด โอเคครับ ทีนี้กลับไปคุยเรื่อง Nintendo Switch 2 กันต่อดีกว่า เปิดตัวไปแล้วนะครับกับ Nintendo Switch 2 แบบทั่วโลก ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะวางจำหน่ายจริงๆ ยี่สิบหก มิถุนายน แต่ตัวผมเนี่ยก็โชคดีนะครับ ได้เครื่องนี้มาครอบครองตั้งแต่ Day one นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่พอดี ซึ่งถ้านับวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันก็ครบ สิบสี่ วันพอดีนะครับ ที่ผมเล่นเกมนี้มา วิดีโอนี้ครับก็เลยมาขอรีวิวนะครับว่าจาก สิบสี่ วันทั้งหมดที่เล่นมาเนี่ยคิดยังไงบ้าง และก่อนที่มันจะวางจำหน่ายในประเทศไทยวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย เครื่องเกมนี้ในมุมมองผม คุ้มหรือไม่คุ้มซื้อเลยดีหรือเปล่า เอาจริงถ้าดูจากตัวเลขนะครับ มันคือเครื่อง Nintendo ที่น่าจะประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแล้วแหละ อาทิตย์แรกเนี่ยเขาบอกว่าขายได้ประมาณ สาม ล้านเครื่องทั่วโลก ถึงแม้ว่าเกม Exclusive ในเครื่องนี้มันมีแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง สาม ล้านเครื่องนะครับ ทุกคนก็คูณกับค่าของเครื่องเกมนี้ไปเลยครับ บอกเลยครับบริษัท Nintendo รวยเละ และเนี่ยยังไม่รวมราคาเกมนะครับที่มันแพงหูฉี่เข้าไปอีก โอเค แต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดมากเกินไปนะครับ ต้องมาบอกทุกคนก่อนว่าวิดีโอนี้จะคุยเรื่องอะไรบ้าง คือคลิปแรกของผมเนี่ยผมรีวิวไปแล้วว่า กล่องเป็นยังไง unboxing เป็นยังไง รูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไง แต่ว่าไม่ได้มีรีวิวว่าเอาไปเล่นจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ทั้งหมดเป็นแค่ first hand first day experience เท่านั้น ก็เลยใช้วิดีโอนี้ในการตอบคำถามทุกคนไปเลยว่ามันดีหรือไม่ดียังไง อย่างแรกสุดนะครับที่อยากจะพูดถึงเลย frame rate และความชัดของภาพครับ สุดท้ายนะครับนี่มันปี สองพันยี่สิบห้า และหลายๆคนก็คงเป็นเกมเมอร์ยุคใหม่ จะมาเล่นเกมแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส มันก็คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเครื่องนี้เนี่ยก็อัพได้ปกตินะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส และอาจไปได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ซึ่งพอ frame rate มันเยอะขนาดนี้เนี่ยการเล่นเกมหลายๆเกมที่ผมเคยเล่นใน Switch หนึ่งเนี่ยกลับมาเล่นใน Switch สอง คือประสบการณ์ใหม่เลยครับ อย่าง Pokemon Scarlet Violet ที่ผมรีวิวไปแล้ว ภาพลื่นขึ้นเยอะ ซึ่งส่วนนี้มันแก้ปัญหาได้หลายอย่างมากรุ่นผมหลายๆคนที่ผมรู้จักนะครับก็จะมีอาการ motion sickness นะครับเล่นแล้วเวียนหัวเล็กน้อย แต่ว่าพอผมกลับมาเล่น Switch สองเนี่ยผมไม่รู้สึก motion sickness แล้ว เพราะฉะนั้นหากใครเล่น Switch หนึ่งหรือว่าเล่นเกมเก่ารู้สึกว่ากระตุกน่ารำคาญเนี่ยลองให้โอกาส Switch สอง แล้วลองกลับมาเล่นดูใหม่ดูว่าโอเคหรือเปล่า เรื่องภาพต่างๆนะครับผมเคยมีรีวิวแล้วใน Pokemon Scarlet นะครับสามารถกลับไปดูได้นะครับว่าภาพแนวเนี้ยทุกคนโอเคหรือเปล่า โอเคครับกลับมาที่เรื่องเครื่องกันดีกว่าสำหรับหลายๆคนที่ทักผมเข้ามานะครับ Switch สอง มันจะเป็นเรียกว่าคอนโซลดีหรือเปล่าหรือเรียกว่า handheld device ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรกของหลายๆคนแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วจุดเด่นของ Switch เนี่ยมันก็คือมันเล่นเป็น handheld ก็ได้มันเล่นเป็นคอนโซลก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Joy-Con มันดึงออกมาได้อย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้เราก็เคยพูดกันไปแล้วว่ามันเป็น magnetic แปะเข้าไปปุ๊บฟินมากๆแต่ว่าแน่นอนครับมันจะมีเรื่องของความแรงของการดึงแม่เหล็กอยู่ซึ่งหลายๆคนที่ทักผมเข้ามาเนี่ยก็มีปัญหาตรงนี้ครับคือเวลามันดูดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันดูดนิ้วแล้วมันก็จะเจ็บมากเพราะฉะนั้นก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครใส่เข้าไปเนี่ยอย่าเอานิ้วไปแทรกตรงซอกตรงนี้นะฮะสาเหตุที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามีหลายคนซื้อเกมนี้ไปให้เด็กเล่นและเด็กหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัวและพอเด็กนิ้วเล็กด้วยโดนดูดด้วยอันตรายนะครับส่วนความเท่ของมันก็คือเราใส่แบบนี้ได้ใช่ไหมครับเราดึงออกมาใส่กับด้านได้เอาด้านซ้ายมาใส่ด้านขวาก็ได้ใส่กับด้านก็ได้ ยู ไอ มันดีมากครับมันจะไม่มีปัญหาเหมือนสวิตช์หนึ่งที่พอเราใส่ผิดซอกปุ๊บดึงออกมาโคตรฝืดเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเจ๊งหรือเปล่าวะอันนี้ก็คือคิดมาแล้วระดับหนึ่งนะครับใส่ยังไงต่อให้ผิดด้านมากแค่ไหนก็ดึงออกมาได้เหมือนกันอยู่ดีในขณะที่พูดถึงเรื่อง Joy-Con นะครับผมต้องขอพูดถึงประสบการณ์การถือเล่นแบบนี้นะครับเรียกว่า handheld experience จริงๆในคลิปแรกอ่ะผมบอกว่ามันหนักเพิ่มมาจากสวิตช์หนึ่งแค่หนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นเองจากสี่ร้อยไปประมาณห้าร้อยมันไม่ควรจะทำให้เมื่อยมือมากซึ่งตอนนั้นน่ะคือประสบการณ์วันแรกที่ผมรู้สึกแต่ว่าพอผมมาเล่นจริงๆแล้วมันก็เมื่อยมืออยู่ดีนะท่าหลักของเรานะครับก็ควรจะเป็นว่าแบบเราต้องมีศอกอะพิงอะไรสักอย่างอย่างผมเนี่ยก็เอาศอกวางไว้ตรงเก้าอี้อย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเรานอนเล่นบนเตียงเนี่ยมันก็ต้องเป็นท่าเล่นแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเราเล่นแบบเนี้ยมันจะไม่เมื่อยแขนมาก แต่มันก็ดูเป็นท่าที่มันจำกัดวิธีการใช้งานมากเลยอะสมมุติเราอยากจะออกไปเล่นนอกบ้านที่ร้านกาแฟอย่างเงี้ย มันเมื่อยอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ขอทักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงส่วน Nintendo Switch สอง เนี่ยเขาทำมาให้มันแบบบางมากๆครับ เพื่อให้มันเบาเหรอมั้ง ด้วยการที่ว่าจอยอ่ะมันใหญ่ประมาณฝ่ามือผมพอดีเลยอ่ะ ตัวตรงเนี้ยมันจะกดตรงแบบ ท้ายมือของผมอะครับ ซึ่งมันทำให้ผมแบบเมื่อยมือเร็วมาก ทำให้มันล้ามากเลย หลายๆคนบอกว่าเป็นเพราะว่าเครื่องตัวมันหนัก แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการยศาสตร์ของการออกแบบตรงเนี้ยที่มันบางมากเกินไป จริงๆวิธีแก้ง่ายก็คือซื้อเคสมาใส่ให้เป็นแบบประมาณแบบจอยกริปอะครับ ให้มันหนามากขึ้น มันจะได้วางบนฝ่ามือได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ Joy-Con เนี่ย จริงๆแล้วเครื่องใหม่เนี่ย ระบบมันก็คือเป็นเมาส์เว้ยแบบวางอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลากลากลากได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ถ้าเราจะใช้แบบลากธรรมดาสนุกสนุกนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างที่แบบผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย เรื่องของเรื่องก็คือผมอะเล่นเกม Nintendo Welcome Tour ครับ เกม Tutorial Switch สอง ที่มันให้เราซื้อราคา สามร้อย กว่าบาทอะซึ่งในนั้นน่ะมันจะมีแบบสอนระบบต่างๆครับว่าแบบจอยเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คือจอยมันสามารถสั่นเป็นเสียงได้ด้วย ไม่รู้ทำไปทำไมนะครับ สั่นเป็นแบบเสียงเหรียญของมาริโอได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมค้นพบก็คือ อันเนี้ยมันใช้ในการลากอย่างงู้นอย่างนี้ได้ใช่ปะ แต่ว่ามันจะมีความฝืดในการลากอยู่เยอะเหมือนกันน่ะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ผมรู้สึกว่าจอยสองอันเนี้ยความฝืดมันไม่เหมือนกัน แบบเหมือนกับข้างซ้ายมันฝืดกว่าข้างขวา อันนี้อาจจะเป็นที่เครื่องผมเอง หรือว่าผมอาจจะซ้ายขวาถนัดไม่เท่ากันหรือเปล่า แต่ว่าลองดูจริงๆแล้วอะแบบซ้ายกับขวามันลากไปเร็วไม่เท่ากันจริงๆอะซึ่งถ้าทุกคนไม่ได้เล่นเกมแบบที่มันต้องใช้ความเร็วในการเล่นเยอะอะผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ แต่ก็แค่ขอทักไว้ก่อนแล้วกันว่ามันดูเหมือนจอยสองข้างมันแบบมันต้อง calibrate เพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่สามารถใช้ในการเล่นได้นะครับ คือมันจะมีมินิเกมอันนึงนะครับที่มันทำให้เราเล่นเป็นแบบขับมอเตอร์ไซค์อะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นแบบอย่างนี้ได้ด้วยอะซึ่งมันก็แบบเออเท่ดีเหมือนกัน มันเป็นฟีเจอร์การใช้งานที่มันดูมีลูกเล่นเยอะนะครับ ในอนาคตก็น่าจะทำอะไรได้มากขึ้นอีก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยการที่ว่ามันบางมากอ่ะ แล้วเราต้องใช้เป็นจอยจริงๆอ่ะ ถ้าเราขยับอย่างเงี้ย มันไม่ถนัดมือผมจริงๆอ่ะ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายคนทักมาว่าถ้ามันต้องเล่นจริงจังอ่ะ เกมที่มันต้องใช้เมาส์จริงๆอ่ะ สู้ไปซื้อ wireless mouse ราคาไม่กี่ร้อยบาทใช้ น่าจะยังดีกว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วจากที่ลองเล่นนานๆดูนะครับ ก็คือประสบการณ์การเล่นรู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้ว ถ้าเทียบกับสวิตช์หนึ่งแล้วกันที่มันเล็กลง แต่ว่าก็แน่นอนครับ พอหน้าจอมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันก็สนุกขึ้นแหละ ต่อมานะครับ ก็คือหนึ่งในเรื่องที่มีคนทักเข้ามาเยอะมาก ก็คือแบตเตอรี่ แบตเครื่องนี้ตอนซื้อมาแรกๆอ่ะ เขาบอกว่า สองถึงหก ชั่วโมงครึ่ง ผมเคยพูดไปแล้ว สอง ชั่วโมงไม่ดีเลย แต่ว่าถ้า หก ชั่วโมงก็ยังพอได้อยู่ แต่ว่าจากการที่ผมลองเล่นเองนะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม เกม Mario Kart เนี่ย ผมเล่นได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ แบตหมดแล้วนะครับ ผมคิดว่าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
เฮ้ย Mario Kart ในชีวิตจริงเนี่ย
จอใหญ่กว่ารถยนต์อีกอะ คำ
เราก็เราก็
อันนี้ต้องขึ้นคำเตือนด้วย <laughs> อย่าทำ
ขับรถในพื้นที่หมู่บ้านตัวเองเท่านั้น
ระวังขับรถ
ห้ามขับถนนใหญ่
ไม่ ในหมู่บ้านก็ห้ามทำพี่
ส่วนโปเกมอน Scarlet Violet เนี่ย ผมเปิดเกมค้างไว้เพื่อทำการทดสอบนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ แบตหมดไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีตามสัดส่วนนั้นจริงๆ ก็คือเล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเหมือนกัน ซึ่งณปัจจุบันมันยังไม่ได้มีเกมเยอะขนาดนั้น ผมก็เลยยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเกมอื่นๆที่มาใน Switch สอง เนี่ย มันจะกินแบตเยอะขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้ด้วย สองสาม เกมที่เรามี option ในการเล่นน่ะ มันกินแบตมากเลยนะ จริงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะขอแถมหน่อยก็คือเรื่องความร้อน ความร้อนเนี่ยผมรู้สึกแปลกมากตอนวันแรกนะครับ ก็คือผมเสียบ docking ไว้อะ แล้วผมก็เอาเครื่องนี้ dock ไว้อะ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนตลอดเวลาเลย ผมไป search มา ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งมีคนบอกว่าจริงๆแล้วอะมันคือการที่ว่าผมไปเปิด setting อันนึงในเครื่องไว้นะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมพบเจอนะครับก็คือผมเสียบสายแลนไว้ใน dock ครับ พอดีผมอยากจะใช้สายแลนเพราะไม่อยากจะใช้ Wi-Fi เราต้องไป sleep mode นะครับ แล้วก็ keep wire connection active in sleep mode เนี่ยต้องปิดทิ้งนะฮะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราเสียบสายแลนไว้อะต่อให้มันหลับอยู่อะเครื่องก็จะทำงานครับ แล้วมันก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วผมมันมีความรู้สึกว่าถ้ามันยังร้อนอยู่ขนาดนี้แล้วแบตมันยังหมดไวขนาดนี้ ผมรู้สึกว่าเครื่องนี้ในอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องแบตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งมันน่าจะเป็นปัญหาหลักของการใช้เครื่องนี้เลยครับ ก็คือแบตเตอรี่นี่แหละ ใครที่ยังกังวลว่าเครื่องนี้มันจะดีหรือเปล่านะครับ ผมว่ารอดูเรื่องนี้เป็นอันหลักเลยนะฮะ ส่วนตั้งแต่ผมตัดปัญหานี้ไปที่เหลือก็เป็นแค่การถือแล้วก็เล่น ส่วนมากแบตจะหมดเร็วกว่าเครื่องจะร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครื่องร้อนเท่าไหร่ ส่วนเวลา docking ผมก็ไม่รู้สึกว่าเครื่องมันร้อนขนาดนั้น เหมือนพัดลมที่เขาให้มาก็ยังเพียงพออยู่ระดับหนึ่งนะ อาจจะมีเสียงดังบ้าง แต่ว่าไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องแถมนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือ Switch สอง มีความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ต้องใช้ เอส ดี card แบบที่เรียกว่า Express เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยดูเหมือนว่าจะหาซื้อค่อนข้างยาก มีหลายคนกระวนกระวายใจนะครับว่าไม่มี เอส ดี card จะเล่นเกมได้จริงหรือเปล่า เครื่องนี้จุได้ สองร้อยห้าสิบหก เกมที่เล่นได้ในเครื่องนี้ที่มันไฟล์ใหญ่ที่สุดคือ Mario Kart World ยี่สิบ กิกะไบต์ บอกตามตรงครับ มันเหลือแหล่มากๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบซื้อ เอส ดี card ตอนที่มันขาดตลาดนะครับ รอสักพักนึงก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบบังเอิญไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบเจออะไรเงี้ย ค่อยซื้อกลับมาก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวท็อปแบบตัว ที บี อ่ะมันแพงมากครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อ ถ้าซื้อก็ซื้อแบบ สองร้อย ห้าร้อย อะไรประมาณเนี้ย มาใช้ก่อนระหว่างทางก็ได้มั้ง แต่ Nintendo อ่ะเขาบอกเองเลยนะว่าเขาอ่ะไม่คิดว่า user ส่วนมากจะต้องการใช้ เอส ดี card ในช่วง หก เดือนแรกของการใช้งานนะครับ เราต้องเป็นแบบ power user จริงอ่ะ คือใช้เยอะมากจริงอ่ะ ถึงมีความจำเป็นต้องเป็น เอส ดี card นะ ก่อนจะไปรับชมกันก็ต้องขอแนะนำสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ KAÏ Cleanser สบู่สำหรับน้องชายสูตรอ่อนโยน ลดการสะสมของแบคทีเรียต้นตอของกลิ่น Warm ฉลากสีส้มหอมอบอุ่นผ่อนคลาย Fresh ฉลากสีฟ้า หอมสบายสไตล์สปอร์ต ช่วยให้ผิวหนังของน้องชายหอมและนุ่มยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใช้เป็น combo คู่กับ KAÏ Grooming เนี่ยก็ยิ่งสะอาดเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ ใครเป็นผู้ชายและชอบการดูแลตัวเองนะครับขาดไม่ได้เลยครับ KAÏ Cleanser สิทธิพิเศษตอนนี้นะครับ KAÏ Cleanser หนึ่งขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่ add คิว อาร์ code นี้เท่านั้น สุดท้ายนะครับทาง KAÏ Grooming เขาเตือนมาว่าช่วงนี้สินค้าปลอมระบาดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงเนี่ยก็สามารถซื้อได้จาก Official Account ของทาง KAÏ Grooming เอง โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้น ที่ KAÏ Grooming เนี่ยลดเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ส่วนน้อง Cleanser มาใหม่เนี่ยอยู่ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้แค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ รีบซื้อกันหน่อยนะ ลิงก์ทุกอย่างก็อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนะครับผม และเมื่อพูดถึงการเล่นเกมนะครับ เราเข้าไปดูในซอฟต์แวร์ของเกมหน่อย จริงๆเกมเนี้ยมันมาพร้อมกับระบบใหม่ สองถึงสาม อย่างเลยครับ แต่ว่าระบบส่วนมากนะครับ เป็นระบบการเล่นกับเพื่อนคนอื่น ที่ใช้ Switch สอง เหมือนกัน ผมก็เลยยังไม่ได้ test มาก แต่ว่า สอง ระบบที่ผมอยากจะคอมเมนต์มากเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ฟีเจอร์การเข้าไปเล่น Nintendo GameCube ได้ จริงๆแล้วมันเป็นแอปฟรีนะครับที่เราสามารถโหลดได้นะครับ ผ่าน eShop ของ Nintendo แต่ปัญหาก็คือเราต้องมี Subscription แบบแพงของ Nintendo นะครับ เราถึงจะเข้าไปเล่นได้ คนไทยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับคำว่า GameCube เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย คนไทยแห่ไปเล่น PlayStation กันมากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้ว GameCube เนี่ย ก็มีเกม Nintendo สนุกๆ อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้ที่มีประกาศออกมาแล้วก็น่าจะเป็น Zelda นะครับ Wind Waker แล้วก็ F-Zero แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรอเกม Pokemon Colosseum และ Pokemon Colosseum เอ็กซ์ ดี นะฮะ ซึ่งก็เป็นเกม Pokemon สามมิติที่ผมคิดว่าทำดีอันดับต้นๆเลยนะครับ ดีกว่า Scarlet Violet ด้วยซ้ำ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ต้องขอบ่นนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Virtual Game Card ครับ คือในก่อนหน้านี้เกมที่มันสามารถโหลดได้ผ่าน eShop อะไรพวกนี้ มันจะเรียกว่า Downloadable Game อะครับ คือเกมที่โหลดมาในเครื่องไม่ได้ซื้อผ่านแผ่นธรรมดา แต่ว่าในอย่างเนี้ย อย่างเกม Mario ที่ผมได้มาจากฮ่องกงเนี่ย มันกลายเป็น digital file ที่ชื่อว่า Virtual Game Card แทน สาเหตุที่ผมมีปัญหากับมันอ่ะ ก็เพราะว่ามันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Game Card อะครับ หมายความว่าถ้าวันนี้ผมมี Nintendo Switch เครื่องเก่ากับ Nintendo Switch สอง อ่ะ ซึ่งในเครื่องเก่าอ่ะ จริงๆมันมีเกมนั้นอยู่นะ เพราะว่าผมเสียเงินซื้อมาแล้วก็โหลดในเครื่องนั้นเองไปแล้ว แล้วมันควรจะเป็น digital file อ่ะ แต่ว่าพอผมอ่ะปรับมาเป็น Switch สอง แล้วมันกลายเป็น Virtual Game Card ไปแล้วอ่ะ มันก็จะถูกลบออกไปจากเครื่องเก่า แล้วก็ทำให้มันสามารถเล่นได้แค่ในเครื่องใดเครื่องหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับว่ามันเป็นตลับการ์ดในโลกดิจิตอลไปแล้วอะครับ อันเนี้ยผมไม่ชอบเลย ผมคิดว่าปู่นินทำขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนซื้อขาย ไอ ดี กัน เช่นแบบวันนี้ผมมี ไอ ดี นึงใช่ไหม ผมสามารถขาย ไอ ดี นี้ให้กับเพื่อนผมได้ เพื่อนก็จะโหลดเกมมาเต็มเครื่องเลย แล้วเพื่อนก็ขายเกมนี้ต่อไป ปิด Wi-Fi ทิ้ง อ่ะทีนี้เล่นในเครื่องนี้ได้หมดเลยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าในทีเนี้ย ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของ Nintendo Switch หลายเครื่อง และผมเนี่ยอุตส่าห์เสียเงินซื้อเกม Nintendo มาแล้วเนี่ย ผ่าน eShop เนี่ย จะให้ผมเล่น สอง เครื่องหน่อยไม่ได้หรอ ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมในเมื่ออย่างเกม stream เกมในคอมอื่นๆ ผมก็สามารถทำได้ แต่ว่ากับ Nintendo มันต้องป้องกันขนาดนี้เลยเหรอ อีกหนึ่งสิ่งที่วันนั้นพอผมอัดคลิป Day วันไปแล้วผมไม่ได้เทียบให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือการเปรียบเทียบหน้าจอ Switch สอง นะครับ กับหน้าจอ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี จริงๆแล้ว Nintendo Switch รุ่นแรกอะครับ มันมีหลายรุ่นมาก มันมี Switch เวอร์ชันแรกเลยเป็น แอล ซี ดี ใช่ไหมครับ มี Switch แบบ Lite นะครับ ก็คือน่าจะเป็น แอล ซี ดี เหมือนกันแหละ แต่ว่าเป็นแบบไม่สามารถต่อ docking ได้ มันจะราคาถูกมาหน่อย แล้วตัวท็อปนะครับของ Nintendo Switch รุ่นแรกเนี่ย มันก็คือ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะคือหน้าจอ Switch โอ แอล อี ดี นะครับ ตามชื่อสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้ว่า โอ แอล อี ดี คืออะไรนะครับ จริงๆมันก็คือหน้าจอที่มันดีขึ้นมาหน่อยครับ ดีกว่า แอล ซี ดี แล้วก็สามารถแสดงสีให้มันแบบสดใสหรือว่าได้ layer มากกว่า ทีนี้ Nintendo Switch สอง เนี่ย มันกลับไปเป็น แอล ซี ดี ใหม่แล้วครับ คือตามหลักแล้วอ่ะคุณภาพของหน้าจอเนี่ยมันควรจะแย่กว่า โอ แอล อี ดี โดยตอนแรกเนี่ย เนื่องจากว่าผมไม่ได้มีเปรียบเทียบ คนเขาก็พูดกันไปว่าหน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Switch สอง อ่ะ ยังไงมันก็ต้องดีกว่าหน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Switch หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เมื่อประมาณแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว เปรียบเทียบกับหน้าจอ แอล ซี ดี ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ มันก็คงจะดีขึ้นแหละ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีขึ้นมาจริงไหม แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันใหญ่ขึ้น ถ้าเทียบกับตัว โอ แอล อี ดี นะครับ เหมือนกับว่า โอ แอล อี ดี มันจะประมาณ เจ็ด ใช่ไหม ส่วน Switch สอง เนี่ยมันคือ เจ็ดจุดเก้า นะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะทำ test ให้ทุกคนดูไปเลยนะครับว่าหน้าจอ Switch โอ แอล อี ดี เนี่ยกับ Switch สอง เนี่ย มันต่างกันแค่ไหนและอันไหนมันดีกว่า โดยอย่างที่เห็นนะครับเวลา test เนี่ยผมก็จะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์นะครับที่มาใช้ในการ test หน้าจอ โอ แอล อี ดี ทั่วไปอยู่แล้ว โดยแน่นอนครับ ณ ปัจจุบัน Nintendo Switch สอง ยังไม่สามารถเข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้ แล้วก็ไม่สามารถเข้า YouTube ได้ วิธีทำนะครับ อันนี้ช่องต่างชาติบอกมานะครับ เข้าไปใน Wi-Fi Network นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ดี เอ็น เอส เป็น Manual ใส่ตัวเลขดังนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถกดเข้าเบราว์เซอร์ของ Nintendo Switch สอง ได้แบบ basic ซึ่งทีนี้พอเราปิดไฟทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่า Switch หนึ่ง แบบ โอ แอล อี ดี เนี่ย ความสดของสีมันมีเยอะกว่าจริงๆ ทั้งในเรื่องของการทำสีขาวดำ แล้วก็การทำสีแบบ อาร์ จี บี อันนี้หากใครซีเรียสเรื่องหน้าจอนะครับ ก็อาจจะต้องรอนะครับ อีกสัก สามสี่ ปีเลยครับ กว่าเขาจะยอมอัปเกรด Nintendo Switch สอง ให้เป็นตัวที่แพงมากขึ้นนะฮะ สามอย่างที่อยากจะพูดถึงตอนท้ายนะครับ ก็คือเรื่องกล้อง ไมค์ แล้วก็เสียงครับ เริ่มอันที่อันแรกนะครับ เรื่องของกล้องก่อน กล้องราคาผมซื้อมาราคา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บาทอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ประเทศไทยเท่าที่ไปส่องราคาดูนะครับ ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย บาท เอาจริงๆกล้องไม่ได้ใช้ทำอะไรมากหรอกครับ ไว้เล่นแบบแชทโชว์หน้าจอกับเพื่อน หรือไม่ก็แบบไว้เล่นในเกมให้มันดูขำๆปั่นๆนะครับ แบบพวกเกมมินิเกมแบบ Mario Party ให้มันโชว์หน้ากล้องขึ้นมา ถ้าถามว่าจำเป็นไหม ผมบอกเลยยังไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ ซึ่งจริงก็ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องตัวนี้ด้วย ใช้กล้องตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่างใน Nintendo Switch Docking ของเราในอันสองเนี่ย มันมีพอร์ต ยู เอส บี อยู่ใช่ไหมครับ ผมใช้ทดสอบกับเว็บแคม Logitech ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าพวกตระกูลเว็บแคมต่างๆอ่ะใช้ได้หมดเลย แต่ว่าพวกกล้องตัวอื่นๆนะครับที่มันไม่ได้อยู่ในตระกูลเว็บแคมอ่ะ เหมือนเขาต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดตก่อนนะครับ ก็ต้องดูรายตัวเลยว่าได้หรือเปล่า อย่างตัว ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม ของผมนะครับ เขาก็ยังบอกว่ายังใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าที่บ้านใครบังเอิญมีพวก Logitech หรือว่าเว็บแคมอื่นๆอยู่อะครับ ก็หยิบมาใช้ก่อนได้เลยนะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่หรอก แล้วก็ถ้าเราอยากใช้กล้อง ยู เอส บี เก่าๆอะครับ ต่อกับเครื่องโดยตรงเลยอะซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นพอร์ต Type C ใช่ไหมครับ ทั้งบนและล่างอะวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือไปซื้อพวกแบบแจ็คอย่างเงี้ย ที่แบบหัวเป็น Type C อะแล้วก็เป็นแบบตัวเสียบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมซื้อมาที่บ้านนะครับ เพราะว่ามีคนใช้ MacBook อยู่นะครับ เราต่อแค่เนี้ยเสียบเข้าไป เสียบกับเว็บแคมก็ใช้ได้แล้วนะครับ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยมันซื้อมาแค่ร้อยเดียวไง ดีกว่าต้องไปซื้อกล้องใหม่นะครับ ในกรณีที่เรามีกล้องอยู่แล้วที่บ้านแล้วกันอ้อแล้วก็ขอแถมนิดนึงก็คือเรื่องกล้องนะ กล้องเนี่ยผมไม่ได้สามารถ test กับระบบเกมแชทได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะฮะ มีเงินซื้อเกมแต่ไม่มีเพื่อนเล่นเกมนะครับ ปัญหาของคนวัย สามสิบ หนึ่งสิ่งที่ผมเห็นจากช่องต่างประเทศนะครับ ช่อง Beat Them Up เขาบอกว่าถ้าเราเล่นธรรมดาเป็นแบบ handheld หรือว่าตั้งไว้บนโต๊ะแล้วเล่นน่ะ กล้องมันโอเคเลยครับ มันสบาย แต่ว่าถ้ามันอยู่ใน moment ที่ว่าเรามีทีวีจอใหญ่ แล้วเราวางกล้องไว้ไกลๆ แล้วเรานั่งออกมาจากโซฟาประมาณหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วใน Nintendo Switch หรือว่าตัวกล้องเนี่ย มันควรจะมีระบบในการแบบ crop หัวคน crop หน้าคนมาลง แต่ว่ามันดัน crop แปลกๆครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ footage ให้นะครับ คือมัน crop มาเป็นแบบตัวครึ่งตัวเลยอะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยถ้าเขาจะ patch แก้ให้อะมันดูเป็นแบบปัญหาซอฟต์แวร์ดูแก้ไม่ยาก แต่ผมก็คิดว่า Nintendo น่าจะไม่แก้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ใครติดก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเหมือนกับระบบเกมแชทอะมันไม่ได้ทำมา support การนั่งโซฟาไกลๆเท่าไหร่ ระบบที่สองนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟน ไมโครโฟนเนี่ยผมอยาก test เป็นพิเศษ เพราะว่าตอนที่ Switch สองเขาประกาศเนี่ยเขาบอกว่ามันมีชิปพิเศษเพื่อใช้ในการคัดกรองเสียง จริงๆผมก็เห็นเมืองนอกเขาบ่นอยู่เหมือนกันนะครับว่าไอชิปเนี้ยมันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่ ผมก็เลยลองเองดีกว่า โดยชิปเนี้ยข้อดีของมันก็คือมันจะคัดกรองเสียงของเราได้ แล้วมันก็จะตัดเสียงอื่นๆข้างนอกทิ้งไปหมดเลย โดยที่ถ้าเราพูดกันสองคนเนี่ย มันก็ยังคัดกรองได้อยู่ ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันเนี้ยมีคนพูดอยู่หน้ากล้องเนี่ย แต่ว่าข้างหลังเนี่ยดูดฝุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ footage ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
โอเค เอาละครับตอนนี้ โอ้โห
เพล
เอาละครับตอนนี้ โอ้โห
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงพี่
เฮ้ยเอาใกล้ใกล้กว่านี้ดิ
เฮ้ย พี่ลองเอาเครื่องมาใกล้ผม
เออกดกดใหม่ดีเรคคอร์ด
อ่ะหนึ่งสอง มาใกล้ๆอะพี่ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอดเลย ของจริง
เฮ้ย
แล้วก็ไม่พอนะครับ ระบบเนี้ยมันสามารถคัดกรองเสียงคนพูดสองคนพร้อมกันได้ ในขณะเดียวกันก็ตัดเสียงเครื่องดูดฝุ่นออกไปได้ด้วย
หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
โอ ย
เอาไงดีเนี่ยเฮ้ยงานตรงนั้นน่ะมันไม่ทำทำให้มันเสร็จหน่อยตรงนั้นน่ะเออ
เออ โอ้ย
เอาไงดีเนี่ยเฮ้ยงานตรงนั้นน่ะมันไม่ทำทำให้มันเสร็จ
เอ อ
น่ะเออคือมันมันเล็กกว่า
ไม่มี ไม่ได้ยินเสียงเลย
เฮ้ย ทำไมมันดีอ่ะ
<laughs> เป้าหมายตอนแรกคืออะไรครับ
จะด่าแล้ว เตรียมง้างแล้ว ส่วนโบนัสนะครับ ถ้าใครเล่น Nintendo Welcome Tour จบแบบผมนะฮะ เกม Tutorial ราคา สามร้อย บาท ในนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าเสียงอย่างเสียงตบมือเนี่ย มันก็จะไม่ตัดทิ้งนะครับ เพื่อให้มันได้ feeling ของการเล่นเกมอยู่จริงๆ แล้วก็ขอพูดอีกรอบนะครับว่าเกม Switch หนึ่งเนี่ย เล่นในเกม Switch สอง ได้นะครับ เอาแผ่นมาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ แต่ว่าเกม Switch สอง กลับไปเล่นใน Switch หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ต่อให้มันเป็นขนาดเหมือนกันรูปร่างหน้าตาคล้ายกันมากเนี่ย เราเอาแผ่นแดง Switch สอง ไปใส่ Switch หนึ่ง มันก็จะไม่อ่านข้อมูลให้ สุดท้ายนี้นะครับก็คือเรื่องเสียงของเครื่องนะครับ อันนี้ผมบอกตามตรงว่ามีคนที่บอกว่ามันไม่ดี แล้วก็มีคนที่บอกว่ามันดี ส่วนตัวแล้วผมก็เทียบให้ไม่ถูกเหมือนกันว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ว่าผมอะทำการ test ให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าระหว่าง Switch โอ แอล อี ดี เครื่องหนึ่งกับ Switch สอง เนี่ยเสียงมันต่างกันยังไง จากที่ผมซาวเสียงมาระหว่างน้องๆในทีมนะครับ เขาก็บอกว่า Switch สอง มันก็ดีกว่าจริงๆแหละ แต่ว่าดีกว่าจริงๆเนี่ย ทุกคนก็ไปลองเทียบดูเองแล้วกันนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ด้วยการที่ว่าตัวเลือกการเล่นเกม Handheld เนี่ยมันมีเยอะมากครับ เอ็ม เอส ไอ บ้าง อาร์ โอ จี บ้าง Stream Deck บ้าง เสียงแค่นี้พอหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ แต่ว่ามันดีกว่า Switch หนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นบรรทัดฐานการเปรียบเทียบที่โอเคแล้วหรือยัง สุดท้ายแล้ว Switch สอง ดีจริงไหม ควรซื้อเลยหรือเปล่า ในมุมมองผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้เป็นครีเอเตอร์แล้วต้องทำคอนเทนต์ Switch สอง อ่ะ ผมจะยังไม่ซื้อตอนนี้ เพราะว่าเกม Exclusive จริงๆที่มันมีตอนเนี้ย มันมีแค่ สองสาม เกมเอง มันมี Mario Kart World มี Zelda มี Pokemon อ่ะ Zelda มี สอง เกมนะ เป็น สี่ เกมให้ก็ได้ ซึ่งถ้าบอกว่า Pokemon กับ Zelda สาม อันเนี่ย เราเคยเล่นแล้วใน Switch หนึ่ง อ่ะ ใน Switch สอง มันเป็นแค่การแบบอัปเกรดเพิ่มประสบการณ์การเล่นเท่านั้นน่ะ มันไม่ได้ให้อะไรที่มันแบบโอ้ว้าวหรือว่าเนื้อเรื่องใหม่อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เหมือนกับว่าเรากำลังซื้อเครื่องเนี้ยเพื่อเล่นเกมใหม่เกมเดียวก็คือ Mario Kart World ซึ่งถามว่า Mario Kart World เป็นเกมที่มันแบบน่าเล่นขนาดต้องซื้อ Day one ไหม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะครับ ซึ่งเอาจริงมันก็เล่นเกมอื่นก็ได้แหละ Cyberpunk บ้างอะไรบ้างที่แบบเขาเป็น Third Party แล้วทำมาลงอ่ะ แต่ถ้าทุกคนจะซื้อเครื่องเนี้ยมาเล่นเกม Third Party ด้วยสำหรับผมนะถ้าบอกว่าผมมีคอมหมดแล้ว แล้วเกมอื่นๆผมยังสามารถเล่นใน Switch หนึ่ง ได้อยู่ เพราะว่า Switch สอง มันยังไม่ได้มีเกมใหม่มาก ผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ผมควรจะซื้อตอนนี้ ควรจะมาคิดอีกทีตอนที่โปเกมอนออกหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นเครื่องเล่นเกมโปเกมอนราคา สองหมื่น บาท เหมือนที่ Switch หนึ่งมันเป็นสำหรับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไง ยังอยากจะซื้อ Switch สอง แบบ Day one อยู่หรือเปล่า ถ้าซื้อไปแล้วคิดว่าจะเล่นเกมอะไรเป็นหลัก วิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ทุกคนชอบกดไลค์กดติดตามช่องปวดหลัง Gaming นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้เรามี Membership นะครับ Member แบบ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ Member แบบ สามร้อย บาท ณ ปัจจุบันนะครับ Member ทุกเลเวลนะครับ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังในช่องสำหรับ Member เท่านั้นได้ ปัจจุบันน่าจะมีเป็นร้อยวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าทุกเดือนเนี่ยผมจะมีวิดีโอ Exclusive นะครับสำหรับ Member เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ส่วน Member ระดับ สามร้อย บาทนะครับ เข้าไปในชุมชนของ YouTube เนี่ย มันจะมี Google Form พิเศษนะครับ สามารถเข้าไปกรอก Request ขอการ์ดนะครับ พิเศษของตัวเองได้เลยนะ วิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับ กดไลค์กดติดตามครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ